สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำผัดยากิโซบะกันครับ วันนี้มันก็จะมีเป็นเส้นยากิโซบะเป็นแบบสดนะครับ นี่ผมสั่งมาจาก Shopee นะ ถ้าเกิดใครต้องการเส้นสดแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็เลือกสั่งกันได้เลยนะครับ นี่ราคาไม่แพงครับ หนึ่งกิโลก็แปดสิบบาทเองครับ แต่ว่าเส้นสดนี่เราก่อนจะนำมาทำอาหารครับ ต้องนำมาลวกก่อนนะครับ ผมตั้งน้ำร้อนไว้เดือดดีแล้ว ก็ให้เรา นำเส้นยากิโซบะมาลวกได้เลยครับ นี่ผมจะลวกครั้งเดียวทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าสามารถเก็บไว้ทำอาหารอื่นทานได้อีกครับ ใส่ไปได้เลย ให้เราลวกจนกระทั่งเส้นยากิโซบะสุกดีเลยนะครับ นะครับ พอเราต้มเส้นมาได้สักแป๊บนึงครับ สังเกตดูว่าเส้นเริ่มที่จะเหมือนสุกแล้ว วิธีการเช็คสุกง่ายๆเลยครับ ให้เราลองนำขึ้นมาชิมดูนะครับ ง่ายที่สุดเลยครับ อืม อันนี้สุกดีแล้วครับ ก็ปิดเตาก่อนได้เลยครับ ให้นำเส้นไปล้างน้ำก่อนนะครับ ล้างน้ำแล้วก็นำไปน็อกในน้ำเย็นจัดเลยนะครับ นี่ครับ พอเราล้างน้ำแป้งออกเรียบร้อยแล้วก็นำมาน็อกในน้ำเย็นได้เลยนะครับ น็อกให้เส้นหายร้อนก่อนเลยนะ เส้นที่เราลวกแล้วเนี่ยครับ เราก็สามารถแบ่งเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะครับ สองถึงสาม วันได้เลยนะ ไปทำกับข้าวมื้ออื่นได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่ลวกครั้งเดียวหมด สามารถแช่ช่องฟรีซไว้เลยก็ได้นะครับ ที่ยังเป็นเส้นดิบอยู่นะ จากนั้นก็สามารถเก็บได้หลายเดือนเลยครับ เดี๋ยวนี้เรา น็อกให้เส้นเย็นสนิทก่อน แล้วนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้นะครับ พอเราน็อกเส้นในน้ำเย็นจนเย็นสนิทได้ที่ครับ แล้วก็สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรานำเส้นมาคลุกกับน้ำมันเตรียมไว้ได้เลยครับ เพื่อกันไม่ให้เส้นติดกันนะครับ น้ำมันก็พอประมาณครับ นี่ผมจะลวกทั้งหมด เพราะว่าเอาไว้ทำสำหรับสองเมนูนะครับ จะลวกเยอะทีเดียว แต่ว่าแบ่งครึ่ง นะครับ คลุกเคล้าให้เส้นโดนน้ำมันทั่วๆครับ เส้นมีความนุ่มและก็เหนียวดีมากเลย เท่านี้แหละครับ นี่ก็ แบ่งเอาเฉพาะที่พอใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือเก็บไว้ได้เลย เสร็จแล้วก็มาลงมือผัดกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยครับ ก็จะมีเป็นเส้นยากิโซบะที่เราลวกแล้วก็คลุกน้ำมันรอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แครอทครับ กะหล่ำปลี เห็ดหอมแห้งครับ แช่น้ำจนนุ่มแล้วก็หั่นเตรียมไว้เลยนะครับ ต้นหอมครับ หมูหมักครับ วันนี้ผมใช้เป็นสันนอกนะครับ อันนี้หมักเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับ น้ำมันที่ใช้ผัดก็พอประมาณครับ รอให้น้ำมันร้อนจัดก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ พอกระทะกับน้ำมันร้อนจัดจนเริ่มมีไอน้ำมันขึ้นนะครับ ก็หมูหมักที่เราหมักเตรียมนะครับ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยเห็ดหอมครับ ผัดใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ ยีๆให้หมูกับเห็ดกระจายตัวครับโดนน้ำมันร้อนๆให้ทั่วกันเลย วันนี้เราก็จะผัดแบบปรุงรสง่ายๆครับ หรือว่าใครสะดวกจะใช้เป็นซอสสำเร็จรูปเลยก็ได้นะครับ ซอสยากิโซบะสำเร็จรูปเลยก็ได้เช่นกันครับ ถ้าเกิดไม่สะดวกหาก็ทำอย่างนี้ครับ ง่ายๆเลย สำหรับวิธีการหมักหมูเดี๋ยวผมจะหาโอกาสลงคลิปเพิ่มเติมให้นะครับ หมักหมูให้นุ่มเด้งอย่างเงี้ยครับ นี่ผัดให้หมูกับเห็ดหอมโดนน้ำมันร้อนๆสักครู่ครับ ให้ออกกลิ่นหอมแล้วก็หมูเริ่มที่จะสุกก่อนนะครับ เนี่ยครับ พอหมูเริ่มสุกได้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เส้นยากิโซบะครับ ใส่ลงไปได้เลย ผัดผัดยีๆให้ทั่วเลยครับ ถ้าผัดปริมาณมากนี้ก็ใช้เป็นสองตะหลิวหรือว่าก็เป็นทีมทีมนี้ก็ได้ครับ ช่วยกันนะ จะได้ผัดได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเส้นที่เราใช้ยาวเกินไปก็ตัดให้เรียบร้อยก่อนนำมาผัดนะครับ อันนี้ผมตัดไปแล้วนะ ตัดให้ได้ความยาวตามความต้องการได้เลยครับ ผัดให้เส้นเริ่มกลับมาร้อนก่อนครับ แล้วก็เริ่มออกกลิ่นหอมนะ ยังคงใช้ไฟแรงต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนที่เราผัด พอเส้นเริ่มที่จะร้อนทั่วกันครับ ก็ ผักที่เราเตรียมนะครับ ใส่ลงไปได้เลย นี้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบให้ผักสุกนิ่มหรือว่าต้องการกรอบๆก็เลือกเวลาใส่ได้เลยครับ ถ้าเกิดต้องการให้ผักนิ่มหน่อยก็ใส่เร็วนิดนึงครับ แต่เกิดต้องการให้กรอบๆก็ ผัดให้เกือบสุกได้ที่แล้วค่อยใส่ผักลงไปครับ ใส่ผักไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ นี่ก็จะเต็มๆกระทะหน่อยนะครับ เพราะว่าผัดทานหลายคนครับวันนี้ ทำเยอะหน่อย เดี๋ยวพอกระหล่ำปีโดนความร้อนก็จะยุบลงไปครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติได้เลยนะครับ ซอสหอยนางรมครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทรายครับ พริกไทยป่นครับ ตามความชอบได้เลยนะ แล้วก็ใครอยากได้สีที่เข้มหน่อยก็เติมซีอิ๊วดำหวานลงไปได้ครับ จะทำให้ผัดยากิโซบะเรามีสีที่เข้มดูน่าทานมากยิ่งขึ้น ผมใส่เล็กน้อยพอก่อน แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ ผัดให้ซอสโดนกับกระทะน้ำมันร้อนๆครับ ซอสก็จะออกกลิ่นหอมดีเลยนะ ตอนนี้กลิ่นหอมดีมากครับ ทั้งเห็ดหอมทั้งหมูแล้วก็เส้นโซบะที่โดนกับกระทะร้อนๆครับ ฟองฟุ้งออกมา พอผัดทุกอย่างคลุกเคล้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ ระวังร้อนนะร้อนนานนะครับ อืม โอเคเลยครับ อันนี้อร่อยแล้ว นิดสามารถปรุงได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบทานให้ออกรสหวานหน่อยก็น้ำตาลนำหน่อยครับ แต่ใครชอบให้ออกเค็มๆหวานๆก็น้ำตาลนิดหน่อยพอเพราะว่าเส้นมีความหวานครับ จะได้ความหวานจากเห็ดจากผักที่เราใส่ลงไปครับ นี่ครับ พอทุกอย่างได้ที่แล้วก็ต้นหอมครับ ใส่ไปได้เลย คลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับ ให้ต้นหอมโดนความร้อนสักครู่นะครับ จะได้ออกรสหวานนะ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดเตาได้เลยครับ อืม กลิ่นหอมน่าทานมาก เส้นก็นุ่มเหนียวดีจริงๆครับ ผัดยากิโซบะครับ ใช้เส้นสดทำก็ เส้นเหนียวนุ่มน่าทานดีมากครับ กลิ่นหอมดีมาก ก็ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการเส้นสดเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็นำมาทำทานกันดูได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ